ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับวันปีใหม่ไทยนะครับปีนี้ก็ยังคง เงียบเหงาเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับมาอีกแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ฟาร์มนะครับก็ ให้ FC ทุกๆคนนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับป้องกันตัวเองนะครับเราไม่รู้ว่าใครเป็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอัปเดตนะครับ ลูกเป็ดบาบารี่นะครับออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ผมไปให้อาหารนะครับเห็นหลายตัวมากเลยเมื่อเช้าเห็น2ตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็น10อะครับตอนนี้เรามาชม ควายกันก่อนนะครับอัปเดตนะครับช่วงนี้นะครับฝนมันตกนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มันจะมีหญ้านะครับเนี่ยครับในแปลงนานะครับหญ้าก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเริ่มเขียวๆเป็นทิวแล้วนะครับข้างหลังนี่เริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีหญ้าเขียวให้ควายกินนะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ฟางไปก่อนนะครับฟางก็หมดแล้วนะครับผมเพิ่งไปซื้อมาใหม่นะครับเนี่ยครับ แถวนี้นะครับก้อนละ30 บาทนะครับฟางนะครับก้อนหนึ่ง ผมไปสั่งมาประมาณ ทีละ50ก้อนนะครับ50ก้อนเขาคิดค่าส่ง100 บาทนะครับ50ก้อนก็ตกอยู่ที่ 1,500 นะครับค่าส่ง100นะครับเป็น 1,600 นะครับ ก็ประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ50ก้อนนะครับเราให้กินประมาณวันละ 3-4 ก้อนนะครับ ช่วงที่แล้วคือมันไม่มีหญ้าเลยนะครับเราก็จะให้ควายกินฟางครับ อัปเดตน้องควายน้อยครับเฮงเฮง เฮงมาเร็ว <laughs> ดูหน้าตาเขาครับงงงงง เดี๋ยวไปถ่ายใกล้นะครับเฮงครับ เฮงเฮงครับ มาเร็ว นี่ครับควายน้อยเพศผู้นะครับเดี๋ยวดูกระเจียวมาครับ เฮงมานี่แล้วเฮงเฮงมา อันนี้ เร็วมาพี่ นี่ก่อน เร็ว มาพี่เร็ว นี่ครับ ก็แข็งแรงดีนะครับวิ่งไปไหนมาไหนได้ไปแล้วครับ ตามแม่เขานะครับแม่ชบานี่ครับแม่ชบาตัวนี้ครับ จะผอมๆหน่อยนะครับ แม่ตัวนี้มันน่าจะเป็นสัตว์นะครับตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเอาไปมัดไว้นะครับบ้านลุงนะครับ แม่ไอ้ลูแปงนะครับ ไอ้ลูแปงอยู่นี่ครับ ผมจะเอาไปมัดไว้บ้านลุงครับเพื่อที่จะเอาตัวผู้นะครับทับนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับคาดว่ามันจะ ไม่รู้มันเป็นนี่มันสะดุ้งแล้วนะนั่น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 มันดุนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มันดุนะครับ เฮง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 มาดูดูเฮงเฮงหันหน้ามา เฮงเฮง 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 สำหรับแม่มะลิตัวนี้นะครับเดี๋ยว ยังไม่ออกนะครับ แต่เขาบอกว่าท้องแต่มันมาอยู่กับผมจะเป็นปีนะครับท้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับดูครับก็ช่วยผมดูหน่อยครับเนี่ยนมเขาเป็นอย่างเงี้ยครับ ท้องหรือเปล่า นมมันยืดยืดยานยาน ท้องหรือเปล่าแต่ท้องมันโตมากเลยนะครับเนี่ยครับ จับไม่ค่อยได้ครับตัวนี้ครับ จับได้เฉย ไปครับเดี๋ยวเราพาไปชม เป็ดน้อยนะครับลูกเป็ดน้อยครับ เราจะพามาชมเป็ดน้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปนับกันใกล้ๆครับผมยังไม่ได้ข้ามเข้าไปนะครับ นี่ครับ แม่เป็ดฟักออกเองนะครับเนี่ยครับ <coughs> โอ้ตัวนี้กำลังจะออกก็มีนะครับนี่ครับ โอ้ห่วงครับห่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวนะครับ เนี่ยครับกำลังออกก็มีครับ เป็ดน้อย ตอนนี้12ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ เป็ดบาบารี่นะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ว่าจะเก็บนะครับเก็บไว้ทำฝูงต่อไปนะครับเพราะเป็ดบาบารี่ผมเหลือไม่ถึง10ตัวนะครับ นี่ แต่ห่านมันก็ฟักอยู่ครับห่านอยู่นี่ครับ <coughs> นี่ครับห่านอยู่ฝั่งนี้ครับ2ตัว ยังฟักอยู่ไข่พวกนี้มันเป็นเสียครับผมลืมเอาไปทุบให้ปลานะครับ ทุบให้ปลาดุกกินได้ครับมีโปรตีนนะครับ นี่ครับ ดูแม่เขาค่อนข้างที่จะห่วงมากเลยครับดูครับ เดี๋ยวดู นี่ ลองจับมาสักตัวนึงครับ นั่นมันจะมาจิกของเรา นี่ครับ เป็ดน้อยนะครับ สวัสดีชาวโลกนะครับ นี่ครับ เป็ดน้อยออกใหม่12ตัวครับชุดนี้ ของนี้ ตอนนี้แม่เขาห่วงมากครับเมื่อกี้จิกตูดผมไปทีนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนี่เขาออกครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาจากไข่นะครับนี่ครับ ดูแม่มัน แม่เขาห่วงนะครับห่วงมาก เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับให้เขา ดูแลกันเองนะครับเดี๋ยวแม่เขาดูแลครับ บาบารี่ออกมาแล้วนะครับ ทำไมฮะทำไมไม่ได้เอาไป เป็ดบาบารี่เนี่ยผมเอาเข้าตู้ไม่ค่อยออกนะครับถ้าให้แม่ฟักเนี่ยออกดีอยู่ครับ เนี่ยตัวนี้กำลังออกมาเลยครับเนี่ยครับนี่ครับเพิ่งออกมาจากไข่เลยครับ1 2เดี๋ยวนับอีกที3 4 7 8 9 10 11 12ใช่ครับ12ตัวนะครับ นั่น นี่ครับ เดี๋ยวผมไม่รบกวนเขาแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมีคลิปตอนเช้าเดี๋ยวถ่ายตอนเช้าด้วยครับ ก็จะมาอัปเดตเป็ดพวกนี้นะครับว่าเขาแข็งแรงไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะขนแห้งหมดแล้วนะครับ นี่เปียกๆอยู่ ดูครับ แม่เป็ดครับ ชมแก๊งห่านกันบ้างครับนี่ตัวนึงครับ นี่ พวกนี้ครับไปซอกแซกที่ผมหว่านอันนี้ไว้นะครับปอเทืองไว้นะครับไม่รู้ว่ามันจะ กินหรือเปล่าถ้ามันไม่กินมันก็เหยียบอะครับตรงนี้ตรงนู้นเริ่มเขียวแล้วครับปอเทืองแต่บิ้งเนี่ยครับ มันออกมาได้นะครับเดี๋ยวต้อง ทำใหม่นะครับกรงไม่ได้ทำไม่ทีครับ บุคลากรเราน้อยนะครับผมทำอยู่คนเดียวนะครับ ไก่ต๊อกก็เหลือเท่าเดิมนะครับ9ตัวนู่นครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับเป็ดบาบารี่นะครับออกใหม่นะครับแล้วก็แก๊งควายนะครับน้องควายนะครับ ก็จะมาอัปเดตเป็ดบาบารี่ให้ชมนะครับพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าครับหลังจากที่ เขาออกมาหมดแล้วขนมันก็จะแห้งนะครับมันก็จะดูน่ารักกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับโอ้โหตอนนี้ห่านร้องหนักมากนะครับแก๊งนี้ครับ <laughs> นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม